โค้ชเตี้ยระดับตำนาน
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบ เอ็ด นะครับก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะๆนะครับ นะครับตอนนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลโคปาอเมริกา นัดชิงอันดับที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทีมโคลอมเบียกับทีมชาติเปรูนะครับซึ่งคู่นี้ครับจะทำการเตะเวลา เจ็ดโมงเช้าของวันที่สิบหรือว่าวันเสาร์นี้นะครับโอ้โหถือว่าเป็นคู่เอกก่อนที่จะมีคู่ชิงในวันที่สิบเอ็ดนะครับระหว่างทีมชาติบราซิลกับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ ซึ่งคู่นี้ครับถือว่าเป็นคู่ที่ว่าอกหักจากแมตช์ที่แล้วนะครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเป็นการพบกันที่ โคปาอเมริกานี่แหละเป็นแมตช์แรกนะครับโคลอมเบียแพ้เปรูหนึ่งประตูต่อสอง ถือว่าโคลอมเบีย มานัดชิงที่สามนี้จะมีการล้างแค้นได้หรือไม่ถือว่าแมตช์แรกเคยเจอกันมาก่อนแล้วนะครับ ส่วน ผลงานนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับทีมชาติโคลอมเบียนะครับถือว่าแพ้ทีมชาติอาร์เจนตินาหนึ่งอ่าแพ้จุดโทษนะครับของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ อุตส่าห์ยิงเสมอในเวลาได้แล้วนะครับเพราะว่าฟุตบอลโคปาอเมริกาเนี่ยไม่มีการต่อเวลานะครับคือถ้าเสมอกันคือยิงจุดโทษเลยนะครับ ส่วนทีมชาติเปรูนะครับถือว่าเล่นได้ดีมากนะครับ แพ้ทีมชาติบราซิลแค่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับก็ถือว่าวันนั้นรูปเกมดีพอสมควรกับทีมชาติ เปรูนะครับที่แพ้บราซิลนะครับเจ้าภาพถือว่าครึ่งหลังเล่นได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ เราลองมาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับพบกับทีมชาติโคลอมเบียของกุนซือ ไรนันโดอูเอต้าครับก็ถือว่าสภาพความพร้อมของทีมไม่มี รายงานผู้เล่นที่บาดเจ็บแต่ผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่แล้วคือพวกมาเตอุสอูเลเบ้ครับที่มิดฟิลด์ของปอร์โตที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนและต้องรอเช็คสภาพความฟิตอีกครั้งว่าจะลงสู่สนามได้หรือไม่นะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นๆลงสู่สนามแน่นอนครับพวกอย่างเช่นจอมเก่าพวกฮวนกราโดลุยดิอาส ลงสู่สนามแน่นอนนะครับ ส่วนทีมชาติเปรูของกุนซือริคาโดการิก้าครับถือว่า ทำผลงานได้ไม่เลวนะครับที่ว่าแพ้บราซิล ศูนย์หนึ่ง ก็ถือว่ารูปเกมดีพอสมควรนะครับ ถือว่าวันนี้นะครับทีมชาติเปรูนะครับจะได้นักเตะตัวเก่งคืออังเดการินโยนะครับปีกตัวเก่งพ้นจากการโทษแบนกลับมาสู่สนามในการชิงที่สามอีกครั้งนะครับแล้วก็นักเตะคนอื่นๆถือว่าลงสู่สนามแน่นอนนะครับอย่างเช่นจาลูก้า ลาปาดูล่านะครับกองหน้าตัวสำคัญที่ลงสู่สนามของทีมชาติเปรูนะครับโอ้โหถือว่าเปรู ไม่มีนักเตะที่รับบาดเจ็บแล้วก็ได้ตัวเก่งที่กลับ มาเล่นลงสนามอีกครั้งนะครับ ส่วนนักเตะที่คาดว่าจะลงสู่สนามของทั้งสองทีมนะครับทีมชาติโคลอมเบียถือว่า ดีมากนะครับในรายการนี้นะครับอ่าผู้รักษาประตูจอมเก่านะครับดาวิสออสปีนาครับกองหลังสี่คนคือดานิเอลมูนอสนะครับยอมี่มีน่านะครับดาวิตอนซานเชสนะครับวิลเลียมเตชินโยนะครับส่วนคู่กองกลางคือกองกลางจอมเก่านะครับฮวนกราโดครับ วินมาบอริออสนะครับกุสตาโบอูเกย่านะครับลุยดิอาสคู่กองหน้าเป็นดูบานสปาเลต้าก็มิเกล บาคาร่าครับถือว่าดีพอสมควรกับสำหรับทีมชาติโคลัมเบียนะครับ ส่วนทีมชาติเปรูถือว่ามาจัดหนักจัดเต็มมาด้วยระบบ สี่ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นเปโดกาซิเย่นะครับ กองหลังสี่คนคืออันโดกอโซครับคริสเตียนลามอสอเล็กซานเดอร์ คันเลนนะครับมิเกล เตลากานะครับส่วนคู่กองกลางเป็นเรนาโตตาเปียกับ โยชิมา โยชุนนะครับส่วนคู่กองกลางสามตัวสามประสานครับคืออังเดการินโยนะครับปีกตัวชกาชกันนะครับ เซกิโอเปนยาคริสเตียน กูเอบาส่วนกองหน้าตัวเป้าคือ จาลูก้า ลาปาดูล่าที่ถือว่าฟอร์มดีของทีมชาติเปรูนะครับ ซึ่งคู่นี้ครับอาจจะเป็นการล้างแค้นหรือไม่เพราะว่าแมตช์แรกในแมตช์ ที่ เล่นในรอบแรกนะครับเปรูเอาชนะโคลอมเบียได้สองประตูต่อหนึ่งครับแต่ถือว่าตอนนี้สภาพขุมกำลังของโคลอมเบียค่อนข้าง ดีพอสมควรแล้วก็เล่นดีขึ้นเรื่อยๆครับส่วนทีมชาติเปรูก็ไม่น้อยหน้าสำคัญคู่นี้นะครับโค้ชเตี้ยบอกว่า ถ้าจับตาดูตรงที่ พวกเกมรุกผมว่าเกมรุกของทีมชาติโคลอมเบียยังเหนือกว่าทีมชาติเปรูนะครับพวกฮวนกราโดลุยดิอาสดูวันสปาตา ถือว่า สำคัญมากกับทีมชาติโคลอมเบียครับที่ไม่ธรรมดาครับส่วนทีมชาติเปรูถือว่าเป็นทีมที่เล่นด้วยระบบทีมและการ pressing ที่ดีนะครับคู่นี้นะครับโค้ชเตี้ยบอกว่าจบด้วยการลงที่เสมอในเกมนะครับแล้วก็ทำการดวลจุดโทษแต่คนนี้ก็เป็นการวัดดวงแล้วว่าใครจะเล่นได้ดีกว่านะครับถ้าอยู่ก็อยู่ที่ฝั่งโคลอมเบียมากกว่านะครับในท้ายที่สุดครับช่องเรามีสามช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed FC ครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม